เปิดการศึกษากระทิง เรียนสูง อายุยังน้อย กระทิงขุนณรงค์ ประเทศรัฐ เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นักแสดงชาย เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากอาจารย์ที่รู้จักกับออฟ พงษ์พัฒน์ และแดงธัญญา แนะนำให้มาลองแคสติ้งเป็นนักแสดง หลังจากนั้นกระทิงขุนณรงค์ก็ได้เรียนการแสดง มีโอกาสได้แสดงละครเรื่องแรก เลือดมังกรในบทเล้งตอนหนุ่ม ทำให้กระทิงเริ่มเป็นที่รู้จักจากการแสดงในละครเรื่องลิขิตรักในบทเรืออากาศตรีรัชตะหรือหิน กระทบไหล่ดาราชื่อดังอย่างณเดชน์คุกิมิยะและยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน กระทิงขุนณรงค์ได้เข้าร่วมกลุ่มซูเปอร์โนวาโปรเจกต์พิเศษที่รวม สิบสอง หนุ่มดาวรุ่งสุดฮอตจากช่องสาม มาร้องเล่นเต้นโชว์ในคอนเสิร์ตเดียวกัน นอกจากฝีไม้ลายมือในการแสดงแล้ว ยังมีความสามารถด้านกีฬา โดยเฉพาะกีฬาบาสเกตบอล ที่เขาเล่นมาตั้งแต่เด็ก และเขายังเคยเป็นหนึ่งในนักกีฬาสังกัดทีมบาสเกตบอลอาชีพที่แข่งขันกันใน Thailand Basketball League ด้านการศึกษากระทิง ได้ทุนนักกีฬาจึงย้ายเข้ามาศึกษาในกรุงเทพ ในโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี จนจบการศึกษาระดับมัธยมปลาย และจบการศึกษาระดับปริญญา สาขาการตลาด คณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ครอบครัวกระทิง ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดเชียงราย มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน โดยก่อนที่กระทิงจะคลอดคุณแม่ไปบนไว้ว่าอยากได้ลูกผู้หญิง แต่คลอดออกมาเป็นเด็กผู้ชายทำให้แม่ต้องแก้เคล็ดด้วยการตั้งชื่อลูกว่ากระทิง เพื่อไม่ให้ลูกเป็นกระเทยนั่นเอง ปัจจุบันกระทิงกำลังคบหาดูใจอยู่กับนักแสดงสาวกระปุกพัชราทับทอง